นะครับสวัสดีมื้อนี้อยู่กับบ่าวต๊ะคำตากล้าคือเก่าครับ มื้อนี้ก็ออกมาเล่นโคกหนองนาคือเก่าครับ มาเมืองไอ้ไส้เพิ่นเฮ็ดอิหยังพุ่นน่ะ เพราะว่าตอนนี้เลขฮ้อน เลขฮ้อนเพิ่นก็เลยพากันเซาก่อนตอนบ่ายจึงพากันเอ็ดก็ตอนนี้ครึ้มมาอีกพร้อมครับพุ่นน่ะ ฝนฟ้าเข้ามาอีกแล้ว นางเก่าครับ นี่เนาะ ข้างในก็เพิ่นใส่ลูกบิด ก็พากันใส่ลูกบิดครับเอ็ดเงิน นี่ โคกหนองนาบ่าวนิพนธ์ก็ นี่ครับเป็นไงครับ เสร็จสิ้นแล้วพุ่นน่ะติดอันนี้ก็ติดแล้ว ด้านหลังครับโอ้งาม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  เมืองห่านอันนี้พร้อมโอ้ เมืองออกมาสีสันสีงามครับ งามเลย นะครับ ดีค่ะพี่น้องครับเมืองด้านในครับผม นะครับ อะไรเพิ่นก็ก็สิประมาณนี้ครับ เพิ่นโปพากันโปเอ็ดอิหยังแล้วเกือบเบิดส่วนสุแนวแล้ว พากันเอ็ดประตูครับมื้อนี้
น้อย
อะไรครบ เพิ่นนี่ติดไฟให้พร้อม
ฟังอาย
วิโรจน์พาเพื่อนครับ
โอ้
เพิ่นเพิ่นเป็นช่างอยู่นี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ประจำไปสร้างประจำโคกหนองนาของบ่าวนิพนธ์ครับ นี่พากันติดประตูครับมื้อนี้ ลูกบิดพร้อม พากันเอ็ดสุยางมื้อนี้ใกล้จะแล้วแล้วครับเฮือนบ่าวนิพนธ์หลังที่สองหลังแรกได้เขาอยู่แล้ว
ทางนั้น ทางคนเด้
ทางพุ่นกะคืบหน้าไปแน่แล้วครับ
โอ้ สร้างไหนก่อนที่คนน่ะ
สร้างตุ้ยครับผม
โอ้สร้างตุ๋ยเนาะ อื
<laughs> ประจำประจำไอ้โคกหนองนาของป่า
ม นอน นอนที่พุ่นเลยบอก
แม่นครับนอนอยู่พุ่น มีหมองนอนอีกต่างหาก
โอ้ มาต้นกับนอนด้วยกันบ่
เอโมต้นคือเวียดงานครับมืออื่นมาครับ
เป็นงานใส่
เบบคือเวียดงานมืออื่นจังอยู่มา
โอ้
นี่
โอเค
นี่ กำลัง พากันติดบานประตู
แม่แม่
อืม
เอาจ้ะจ้าครับ <laughs> อ้าว น็อตแล้วมั้ง
นอนเฮียเบิ่ละเพื่อจะได้ใส่ ย่างไปย่างมาเตะไปเตะมา
ดอกไงบ่
อ้าว
ดอกไงบ่
พ่อไอ้หนุ่มหมวกแดงอยู่ตัวนี้
เอาดอกหน่อยเอาดอกหน่อยเอาดอก เปล่าครับ
นะครับด้านในมือนี้ พากันจัดใส่ยาวๆครับ พานเอฟซอยกันครับผม ต่อฟืนต่อไฟมาไว้เขาอยู่ต่อเข้าห้อง อันนี้ก็ได้โป้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับอะไร อะไรก็จะมีอะไรของมันนิพนธ์พร้อมคือ ตัวนี้ครับ นี่ คืบหน้าแล้วใกล้จะเสร็จสิ้นแล้วครับ นี่ เป็นกล้องไฟครับ เข้าไป นี่ออกมาด้านข้างก็ กำลังเปล่งน้ำครับ เปล่งน้ำลงสระให้น้องที่แอลได้เล่น ทางพุ่นเตรียมกับเขาครับ นะครับ นี่ หน้าต่างเรา นี่แล้วแล้วครับ เออ นี่ ใครจะแล้วแล้วเร็วเร็ว เพียงงานใช่ไหมบางอย่าง
นอนในเฮือนเหรอ
เอาเพื่อไปเฮ็ดงานทางบ้านนาแตก
วางมา ลุกเข้าไปแล้ว
เห็นบ่
ลอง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 
เอาจัดการเร็วๆ
เอ้ยงามงามงาม
มีสร้างคนบอกความเลย <laughs> หัวหน้าทีมบอก
เออ
เริ่มเหรอ
มันมันมีมามันมีอะไร
อืม พากันย่างดูหลายย่างเตะน็อตครับวันนี้
ได้เพียงแค่นั้น
อืม
ใช่สลาย วันพุธก่อนจะไปร่วมงานเหมือนไหน
แสดงว่าเอลเอลซ่อง
อ่าแสดงว่าสลาหาแล้ว
เอฟซีทักเฟียด
แกมีสะเทือนเลย
เอายิงยิง คือบ่คือบ่ขันเอาจังไว้ ใช่สวัสดิ์นี่
ไอ้ว่างอันน่ะ
แม่น
เอองามงามหาลอกไว้ตั้งแต่นี่
ลองมึงดู ผ่านอยู่บ่สร้าง อืม
เออ
อยู่มึงดูน่ะอยู่มึงดูน่ะ มันมันดอนปึ้งน่ะ ช่างหนงหมวกแดง ฮะ หมวกเสีย นี่เบียดจังได เออผู้หนึ่งล็อกผู้หนึ่งบัดนี้ ตายฮ้อน เหงื่อออกเตรียมหน้าหนึ่งบาดเลยตายแล้ว
อันน้องเปิดดูดู
ผมไม่ได้ครับ
ฮะ ไหนบ้าง ของเขาคืออะไร
อืม สร้างนงเฮ็ดถือกอยู่บ่ โอ้ยมันยังบ่ฮอดรอบมัน
ใส่เบิ่งเด้อ
มัน มันบอกว่าเขาว่าโดดเขาเนี่ย
มันไม่
มันต้องดังต่อ
เอ๊ะมัน
มันมันมันวางหลายเลย
เนาะ ลอกแล้ว เอาออกบัดนี้นั่นดิแจ๋ว
แล้ว
<laughs> แจ๋วเลย
บางเราแล้วหรอแมน
แต่วิธีรัดไหนมันรัดมาเลย เนี่ยปล่อยเลยเดียว
นะครับอีกประตูบานหนึ่ง
อันที่สอง
แสดงว่า
บานนี้แล้วแล้วเหลือบานพุ่น
อายุถูก
สร้างโหน่งจัดเองครับ
แต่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 
ของเบาตายูนี่ก็คือ
ไม่ได้ปล่อยอะไรหรอก
ห้องน้ำครับ ห้องน้ำ
แต่ว่า
ประมาณนี้ครับ นี่ เปิดประตูครับย่างออกไปในเข้าห้องเลย นี่คือ
บ่เป็นสาระ
ระบายอากาศครับ
ตะเพียนแผล
มันชิงลงไปเลยมันซิวต่อเลยเนาะ
เอา จัดครับจัด อืมทางพุ่นไปยังนอกบาดนี่
ซิวเขา
ตรงมาล่มไปพร้อมเอ็ดไปพร้อมอันนี้ก็จะน่าเป็นห้องนอนเหมือนกันนะครับ
แมน
คือว่าแม่นห้องเก็บของดอกช่วงนั้นเป็นห้องเก็บของซะก่อนครับยักน้อยพุ่นล่ะ
ถ้ามาเบิ่งบานพับ
<laughs> ฮะ
เออบานพับ
ปานพับแบบใดอีกกัน
บานพับแบบแบบใหม่ แบบใหม่
แต่
แบบวิ่งกับเบี้ยแบบแบบปีกผีเสื้อ
แต่เก้ามันจะเป็นแบบธรรมดาเนาะเล็กเล็กแปรแบบเบิด
แมนแมนแมน แบบปีกผีเสื้อสีแดงสีซิวได้
อืม
ซิวซิวเรื่องประตูซิวเรื่องวงกบ อันนี้อันนี้ไม่ได้ซิว ไม่ได้ซิวเลย ใส่เข้าไป
อ๋อ มันพอดีเห็นป่ะก็เลยเอาเลย
งาม
<laughs>
งาม
สร้างนงหมวกหมวกเฮียคือบ่ให้ไอ้ เพิ่นซื้อให้ใหม่ โอ้ยมันเบิดตำนานไอ้นงหมวกแดงนี่นี่ บ่เปลี่ยนแล้วต้องซื้อใหม่นี่นี่ เอาครับเอาเลย อืม ห้องเก็บเก็บของก็จะประมาณนี้ <laughs> ห้องเก็บของก่อนช่วงนี้จักหน่อยก็จะเป็นห้องนอนครับ ยังบ่ตกแต่ง บ่าวนิพนธ์เพิ่นย่างออกย่างเข้าอยู่สำรวจงานครับ น้องหมวกแดง ย่างสำรวจนะงานอยู่ช่วงนี้ <laughs> บ่าวนิพนธ์ย่างสำรวจงาน เฮ็ดเป็นเฮ็ดแล้วหรือบ่น้อแล้ววะอยากลองมึงแล้วแล้ว <laughs> พากินข้าวเที่ยงแล้วบ่เนี่ย โอ้เรียนพากินข้าวเที่ยง ฮะ ไม่ บ่แม่นมันจะบ่ายแล้วบ่ <laughs> โอ้ยยังเฮ้ย ยังยังอีกห้าสิบนาที
เนี่ยแล้วผมไม่ได้เรื่องเนาะ
<laughs>
อ้าวห่วงก็ยังก็
อืม
ยัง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  ยังงานบ่ได้เลย
ผู้ดีเอ็ดประตูบานนี้แล้วผู้ดีเที่ยงเนี่ย เฮ็ดหยังต่อบัดนี้ ทาสีบ่
ยักเนาะ เป็นเองเองนี่ยังไง รู้น้ำ
<laughs> ยาวไป
จบแค่ตัวนี้แล้วก็
ครับ
ไปกันละเอียดนั่นแหละยังมาไม่ยังเจ็บ
ได้ติดได้ติดฝ้าพร้อมบ่
โอ้ใส่ฝาเบิด
โอ้ยังติดยังติดฝ้าตัวซั่นนี่เอา
ใส่ฝา
สู้ๆไปโนงบ่ เอโนงกันลุยคือเก่า ประจำสร้างประจำโคกหนองนาบ่าวนิพนธ์ครับ กับวิโรจน์พาเพิ่น ไปครับ สำหรับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมอัปเดตอยู่โคกหนองนา ให้เมืองมื้อนี้ก็ มื้อนี้สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ